สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำ intro ง่ายๆด้วยมือถือระบบ Android นะครับ ก็คือคลิปแรกที่ผมทำไป มันก็ตัวหนังสือมันกลับด้านเนาะคลิปนี้ก็เลยมาแก้ตัวนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดทำ YouTube ก็สามารถทำได้ทำง่ายๆเองครับด้วยมือถือระบบ Android เนาะส่วนมือถือที่ผมใช้ในการสาธิตที่ทำ intro ประจำช่องของเรานะครับผมไม่ได้เก่งนะครับ ออกตัวก่อนว่าไม่ได้เก่งก็คือผมได้จากประสบการณ์ตัวเองเนาะที่ผมจะค้นหาวิธีการทำ intro นะครับ จากแอปจาก Play Store นะครับ ผมก็หาประมาณ 10 กว่าแอปนะครับ ผมก็จะดูในการคอมเมนต์นะครับว่าแอปนี้มันดีไหมมันยังไงอะไรเงี้ย ผมจะไล่ดูจากคอมเมนต์ของแต่ละแอป แล้วผมก็จะดาวน์โหลดลองมาฝึกทำนะครับ ผมมาฝึกทำบางแอปก็ส่วนมากเขาจะขาย intro outro นะครับ ผมก็จะไม่สนใจ ผมก็จะถอดแอปออกนะครับ ก็คือ remove ออกนะครับ ผมก็จะติดตั้งหาไปเรื่อยๆ จนผมมาเจอแอปหนึ่งซึ่งโดนใจผมมากเลยครับ ก็แอปนี้นะครับ แอปนี้ครับ เขาจะเขียนว่า Glitch Intro นะครับ แอปนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่านเนี่ยครับ สีดำส้มนะครับ อันนี้ผมเข้ามาขอโทษ เนี่ยครับตอนนี้ครับเขาจะเขียนว่าซูมหน่อย เดี๋ยวซูมนิดนึงได้แค่นี้ครับ Glitch Intro นะครับ Glitch Intro Maker เนาะก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะก็จะเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปที่ Play Store เนาะเราเข้าไปติดตั้งนะครับ ไปที่ Play Store Play Store อยู่ไหนอ่ะอ้าว Play Store ผมหาไม่เจอ เจอแล้วก็ไปที่ Play Store นะครับ ก็ไปติดตั้งแอปเนาะก็พิมพ์คำว่า Glitch นะครับมันขึ้นมาแล้ว มันจำไว้ผมเคยค้นหานะครับ เห็นไหมจะเขียนว่า Glitch Intro Maker นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยครับ เข้าไป ก็ในมือถือของผมก็จะ คืออันแรก อันนั้น อันแรก Glitch Intro Maker นั่นก็คืออีกอันหนึ่งเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนรายชื่อหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ผมต้องอัปเดตนะครับ อันที่ผมใช้มันเนี่ย อันนี้นะครับ อันสีส้มนะครับ ไม่ใช่อันบนนะ จะเขียนว่า Gaming Intro Maker นะครับ Southern Studio เนาะครับ อันนี้เขาให้อัปเดต เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตก่อนเนาะ อัปเดตก่อน Gaming Intro Maker นะครับ สำเนียงอาจจะไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะเราคนไทยนะครับ เสร็จละ ไว้ใกล้เสร็จละ 98% เขาก็จะมีเป็นโลโก้ เป็นเทค Animal เอ้ย แอนิเมชัน <laughs> ขอโทษครับ แอนิเมชันนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จละ ก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้เนาะ เขาก็จะเขียนว่า Intro Maker อย่างนี้ครับ ก็ดูแถบบนก็จะเป็น All เป็น Trending Energy Outro Outro ก็มีนะครับ Pro Modern อะไรเงี้ยครับ Grid อะไรเงี้ยเนาะ ก็มีเยอะแยะครับ Other Game 3D City Simple อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเยอะแยะเนาะ เราก็เลือกหัวข้อเอา แต่ในส่วนตรงนี้ผมก็จะดูหน้าแรกเลยนะครับ เนี่ย เลื่อนดูหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ฟรีทั้งนั้นเลยนะครับ แอปนี้น่ารักมาก ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะเยอะ ผมชอบอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้ก็จะสวยเนาะ งั้นเรามาลองทำอันนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเข้ามาอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมชอบว่ามันสวย ถ้าพอเข้ามาหน้าตาเขาจะเขียนว่านะครับ Upload one photo เนาะ แล้วก็เขียนว่า create นะครับ ก็คือทำใหม่เนาะ แล้วทีนี้เรามาฝึกทำกันไปพร้อมๆ กันนะครับ ไปตรงนี้เลย create นะครับ เขาก็จะเข้ามาแล้ว เขาก็จะเข้ามาแล้ว ก็จะมีเนี่ยครับ แล้วก็ตรงไป แล้วก็กดไปจิ้มไปตรงนี้ครับ Pick one photo เนี่ยครับ แล้วก็ปึ๊บกดเข้าไปเนาะ แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับ เราก็ไปเลือกรูปนะครับ เราเลือกรูป ผมก็จะเลือกรูปนี้นะครับ ผมก็จะเลือกรูปโลโก้ประจำช่องผมนะครับ เนี่ยนะ ปุ๊บ เนี่ยครับ เขาก็จะมาแล้วครับ อยู่ข้างล่างนะฮะ มาแล้วเนาะ เราก็ไปที่ next ครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ รูปเราก็จะขึ้นละ ผมไม่แน่ใจว่ารูปเรามัน เดี๋ยวนะ อันนี้จะขยายไม่ได้เนาะ มีบางแอปที่ผมลองฝึกทำมันจะขยายรูปได้นะครับ อันนี้เขาขยายรูปไม่ได้นะครับ โลโก้ช่องเราครับ นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปสเต็ปที่ 2 เนาะ ตรงนี้ครับ สเต็ปที่ 2 ไปตัว T เนี่ยครับ ตรง grid text นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ลบนะครับ ตรงแท็บ เขาจะเขียนว่า tap here to edit text นะครับ edit text นะครับ แล้วก็เราก็จะลบนะครับ ลบออกนะครับ ลบตัวอักษรออก เพื่อเราจะป้อนข้อมูลลงไปเนาะ ชื่อช่องเราหรือว่า Subscribe อะไรก็แล้วแต่ครับ อ้าว โอเค เหลือสองตัวนะครับ มันก็หมดแล้ว ทีนี้เราก็มาพิมพ์ ผมก็จะพิมพ์ชื่อช่องผมลงไปเนาะ เกษตรนักพัฒน์ Channel เกษตรนักพัฒน์ ได้แล้วครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีให้เปลี่ยนสีด้วยนะครับ ตรงสี โทนสีจะเพี้ยนเนาะ ในโทรศัพท์ผมจะเป็นสีแดงนะครับ แต่พอมาทำในวิดีโอมันจะเป็นออกสีส้ม แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ขวามือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้สังเกตดูตรง 100% นะครับ ตรง 100% เนาะ เราสามารถที่จะตั้งค่าให้ตัวหนังสือที่ผมคีย์เข้าไปตะกี้ครับ ที่เป็นชื่อช่องผมอะครับ เกษตรนักพัฒน์ Channel เนาะ ผมอยากให้มันตัวใหญ่ๆ เพราะว่าที่เขาทำไว้มันจะตัวเล็กนะครับ ผมก็เนี่ยครับ ปรับตรงเนี้ยเนาะ เลื่อนเห็นไหมครับ ตัวเลขมันจะวิ่งขึ้นเนาะ ตรงนี้ผมจะปรับไปที่ 250% นะครับ ให้ตัวมันใหญ่ๆ นะฮะ 250% เนาะ เอา 250% ผมชอบตัวใหญ่ๆ อ่ะ มันจะเด่นชัดดูง่าย 250% ละ ทีนี้ผมก็จะเลือกสีอะไรดี เอาสีเขียวแล้วกัน เพราะสีเขียวมันจะเด่นเนาะ ปุ๊บ ผมก็เลือกสีเขียว เห็นไหมนะครับ ตรงหน้าจอมันก็จะเป็นเกษตรนักพัฒน์ Channel เป็นสีเขียวนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดตรงนี้เลยครับ เครื่องหมายถูกเนาะ ปุ๊บ อ้าว ไม่ปุ๊บละ ปุ๊บ เห็นไหมครับ โลโก้เราก็จะขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็จะตามด้วยเกษตรนักพัฒน์ Channel คือตรงนี้ครับ ตรง Replace Music เนี่ย เราสามารถกดตรงลูกศรตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับ อุ๊ย เล็บดำ เล็บทำเกษตรขุดดินนะครับ มันก็จะดำหน่อย ตรงเนี้ยครับ ก็เนี่ย ตรงเนี้ยครับ คุณสามารถกดเข้าไปเปลี่ยนเสียงประกอบ ซาวด์แทร็กนะครับ เสียงประกอบตรงนี้ได้ แต่ในตรงนี้ผมไม่เปลี่ยนเนาะ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ ปุ๊บ เนี่ยครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงฟีเจอร์นะครับเนาะ ฟีเจอร์เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะมีให้เราเลือกฟัง จะเอาอันไหน เราก็เลือกตามใจชอบนะ แต่ตรงนี้ผมไม่เอา ผมเอาเสียงที่เข้ามากับเครื่องอยู่แล้ว กับอินโทรอยู่แล้วเนาะ ก็กลับไปครับ ตรงเนี้ยกลับไปปุ๊บ ครับ แล้วทีนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายละ ทีนี้ก็กดตรงนี้เลยครับ Start Making นะครับ Start Making เนี่ย ปุ๊บ ก็รอเขาดาวน์โหลดเนาะ รอดาวน์โหลด ก็เสร็จแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้โฆษณาเขาขึ้น เราก็ปิดไปปุ๊บ ก็เสร็จแล้ว คือที่เรา Start Making เมื่อกี้อะครับ มันก็จะไปเก็บในเครื่องเรา เราพร้อมที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ คือเขาจะเซฟไว้ที่เครื่องเราแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำใหม่แล้วก็ไปนะปุ๊บ ก็เลือกทำใหม่ต่อไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์เนาะ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาแก้ตัวจากคลิปแรกเนาะ เพราะว่าคลิปแรกผมทำแล้วตัวหนังสือมันกลับด้านนะครับ คนดูอาจจะงงๆ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ